titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้าสวัสดีค่ะ ชื่อของเซียวจ้านกำลังฉายแสงอย่างมากในวงการบันเทิงในปัจจุบัน แต่เบื้องหลังดาราที่ประสบความสำเร็จ ทุกคนล้วนแต่มีทีมงานมืออาชีพ และทรงพลัง ที่ทำงานเงียบๆอยู่เบื้องหลังของพวกเขา และเมื่อเร็วๆนี้ ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวที่ยอดเยี่ยม และสมาชิกผู้ทรงพลัง ที่อยู่เบื้องหลังทีมของเซียวจ้าน เซียวจ้านไม่เพียงแต่เป็นจิตวิญญาณของทีมเท่านั้น แต่ยังสวมหมวกหลายใบอีกด้วย เขาสามารถนำทีมทั้งหมดก้าวไปข้างหน้า ในฐานะประธานและ ซี อี โอ ของบริษัทของเขา ความเป็นผู้นำและวิสัยทัศน์ของเซียวจ้าน ถือเป็นกุญแจสำคัญสู่ความก้าวหน้า อันมั่นคงของทีมงานอย่างแท้จริง เมื่อพูดถึงการปฏิบัติงานประจำวันของทีมงานของเขา คนแรกที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ เมเนจางจิง หรือผู้จัดการส่วนตัวของเขา เธอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเชื่อมต่อ หรือประสานงานด้านทรัพยากร และการจัดการแผนการเดินทางของเซียวจ้าน เธอสามารถเข้าใจชีพจรของตลาดได้อย่างแม่นยำเสมอ และปูทางไปสู่เซียวจ้านได้อย่างราบรื่น ภายใต้การเตรียมการอันชาญฉลาดของเมเนจางจิง ทุกขั้นตอนในตารางงานของเซียวจ้าน ดูเหมือนจะได้รับการจัดระเบียบ อย่างดีและทุกรูปลักษณ์ของเซียวจ้าน ก็ได้ดึงดูดความสนใจของผู้คนอย่างมากค่ะ แน่นอนว่างานประจำวันของคนดัง ไม่ได้ง่ายเลย มันไม่ได้ง่ายเหมือนถ่ายหนัง และเดินแบบบนพรมแดงเท่านั้น แต่เซียวจ้านมีผู้ช่วย และผู้คุมกันที่มีความสามารถสามคน อยู่ข้างๆเขา พวกเขาจะติดตามเซียวจ้านไปทุกที่ เพื่อให้แน่ใจว่างานของเซียวจ้านจะดำเนินไปอย่างราบรื่น และรับประกันความปลอดภัย ส่วนบุคคลของเขาเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นฉากการถ่ายทำที่พลุกพล่าน หรือบริเวณสนามบินที่มีเสียงดัง ผู้ช่วยและบอดี้การ์ดทั้งสามคนนี้ จะสามารถปรากฏตัวที่ด้านข้าง ของเซียวจ้านได้ทันที เพื่อช่วยเขาแก้ปัญหาทั้งหมดของเขา ในด้านการเดินทาง เขามีคนขับรถประจำทีม ด้วยทักษะการขับรถของเขานั้น เหนือชั้นมากเป็นพิเศษ ซึ่งสามารถรับประกันความปลอดภัย ให้กับเซียวจ้านทุกช่วงเวลาในการเดินทาง ไม่ว่าเขาจะรีบไปที่สถานที่ถ่ายทำ หรือเข้าร่วมงานกิจกรรมต่างๆก็ตาม พนักงานขับรถคนนี้ก็สามารถส่งเซียวจ้านไปยังจุดหมายปลายทางได้โดยตรง และราบรื่นเสมอ ในสำนักงาน แม้ว่าจะมีพนักงานเพียงคนเดียว ที่รับผิดชอบงานด้านธุรการในแต่ละวัน แต่เธอก็ถือได้ว่าเป็นแม่บ้านของทั้งทีม ตั้งแต่การจัดระเบียบเอกสาร ไปจนถึงการวางแผนการเดินทาง ตั้งแต่ค่าใช้จ่ายรายวัน ไปจนถึงการจัดเตรียมกิจกรรม เธอสามารถจัดการทุกอย่างได้อย่างเป็นระเบียบ เป็นเพราะความทุ่มเทอย่างเงียบๆ ของเธอที่ทำให้เซียวจ้านและสมาชิกคนอื่นๆ ในทีมสามารถมุ่งความสนใจ ไปที่งานของพวกเขาได้มากขึ้น ฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็คือกระบอกเสียงของทีมงาน ทีมงานทั้งสามคนนี้มีหน้าที่รับผิดชอบการดำเนินงานของแฟนๆ การประชาสัมพันธ์ การเผยแพร่ และการติดตามความคิดเห็นของสาธารณชน ในยุคที่ข้อมูลแพร่หลายเช่นนี้ บทบาทของแผนกประชาสัมพันธ์ และการจัดจำหน่ายมีความสำคัญอย่างยิ่ง พวกเขาสามารถจับความต้องการของแฟนๆ และการเปลี่ยนแปลงของตลาดได้โดยเร็วที่สุด และปรับแต่งกลยุทธ์การประชาสัมพันธ์ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเซียวจ้าน ในด้านการเงิน ในทีมงานมีบุคลากรทางการเงินมืออาชีพ สาม คน รวมถึงนักบัญชี หนึ่ง คน และแคชเชียร์ หนึ่ง คน พวกเขาจะบริหารจัดการทุกรายจ่าย และรายได้ของทีมอย่างเข้มงวด และพิถีพิถัน ว่ากันว่ารองประธานฝ่ายการเงินของวาจีจีวา ยังทำงานที่สตูดิโอของเซียวจ้านอีกด้วย โดยที่เขามีหน้าที่รับผิดชอบในการกำกับดูแล สถานการณ์ทางการเงินและจัดการ ส่วนแบ่งประจำปีของเซียวจ้าน ในบริษัทนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ การตั้งค่าดังกล่าว ให้การปกป้องการจัดการทางการเงิน ของทีมเป็นสองเท่า ในส่วนของงานด้านกฎหมาย ทีมงานได้เลือกที่จะจ้างจากภายนอก ข้อดีก็คือ พวกเขาสามารถปรับเปลี่ยนการสนับสนุนทางกฎหมายได้ตลอดเวลา ตามที่พวกเขาต้องการ และยังทำให้พวกเขามั่นใจได้ว่า ทีมงานจะได้รับคำแนะนำและความช่วยเหลือ ด้านกฎหมายอย่างมืออาชีพมากที่สุด โดยสรุปแล้ว ทีมของเซียวจ้านเป็นมืออาชีพ และแข็งแกร่งอย่างมากค่ะ พวกเขาแต่ละคนปฏิบัติหน้าที่ตามลำดับ และให้ความร่วมมือโดยปริยาย โดยให้การสนับสนุนการพัฒนาของเซียวจ้านในวงการบันเทิงอย่างมั่นคง ด้วยการสนับสนุนและการอุทิศตนของทีมงานดังกล่าว เซียวจ้านจึงจะสามารถก้าวต่อไป และบินให้สูงขึ้นไปสู่จุดสูงสุด ได้อย่างแท้จริง และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ